ขอบคุณมากนะคะแฟนคลับ FC ของตั๊กแตนนะคะแฟนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยหลายๆคน ทุกคนทุกคนที่ซื้อเก้าอี้เพื่อทำเงินเข้าวัดด้วยปรบมือดังๆกับตัวเองด้วยนะคะ น่ารักมากถือว่าเป็นการทำบุญไปด้วยแล้วก็มารับความสุขที่ตั๊กแตนตั้งใจจะมามอบให้กับแฟนๆนะคะแล้วก็ที่น่ารักมากๆขาดไม่ได้เลยแฟนคลับที่ตามตั๊กแตนไปตลอด ตามไปทุกงาน วันไหนว่างก็ตามตาม นะตอนนี้เจ้านายที่ไอ้บริษัทเขาน่าจะเริ่มไล่ออกแล้วมั้งเนี่ย ขาดงานกี่วันแล้วคะเดือนนี้เนี่ยแต่ละคนนะฮะ จ๋า โทษทีนะคะพอดีไม่ค่อยถนัดฟังนะคะรบกวนจดใส่แบงค์ร้อยเก่าๆมานะคะ อะไรนะคะ ว้ายแบงค์พันก็ได้ของคุณพี่ ตายแล้ว นี่น่ารักจังเลยอ่ะว้าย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  ดู ดู รักมากไหมคะนี่มาให้สัมภาษณ์หน่อยมานี่ มานี่ มาสัมขอสัมภาษณ์หน่อย ทำไมให้ตั๊กแตนตั้งพันหนึ่งอะทำไมถึงให้เยอะขนาดนี้ก็รักอ่ะ อุ๊ย รักมากไหม ที่สุด ถ้างั้นไอ้ทองที่ใส่ในข้อมือยืมไปจำนำก่อนได้ไหม อ้าว ไม่คุยเลยเหรอ อ๋อทองบาทห้าหมื่น อะไรนะคะ แอบจุบมือเห็นทำไมหรอ ห้าร้อยเก็บให้ใครอ่ะ บ้านตั๊กแตนสาบเก็บแล้วเอาเงินไปไหนคะ เอองั้นรีบเก็บเลย ขอบคุณมากนะคะนี่เขาให้มาพันหนึ่งแล้วเขาเอาคืน ขอบคุณมากนะคะคุณพี่ขอให้คุณพี่รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยรวย ตั๊กแตนจะเวลาทำบุญหรือว่าอะไรก็ตามนะเวลาตั๊กแตนเออเขาเรียกว่าอะไรเขาจะมี เวลาหลังกรวดน้ำใช่ไหมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรเวลาขออะไรอย่างเงี้ยตั๊กแตนก็จะชอบพูดอยู่ในใจขอให้เรามีความสุขขอให้เราสุขภาพแข็งแรงขอให้แฟนๆของตั๊กแตนที่มาดูตั๊กแตนเอ่อแล้วก็รักตั๊กแตนคนที่แม้กระทั่งคนฟังขอให้แบบเขามีชีวิตที่ดีมีแต่ความสุขเจริญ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  อันนี้ก็จะขายแต่ของกูเนี่ย อ่าเผื่อแม่ๆอยากจะกินปลาร้าสับฝีมือตั๊กแตนชลดาและนี่คือปลาร้าสับบองแตนปลาร้าสับที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ทำจากปลาร้าปลากระดีล้วนนะคะปลากระดีล้วนไม่มีปลาอื่นผสมเป็นปลาร้าสับที่ใส่สมุนไพรเรียบร้อยหอมนะคะกระปุกใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะนี่เลยถ้าเกิดว่ากินไม่หมดนะคะสามารถแช่ตู้เย็นได้อยู่ได้นานหลายเดือนแต่เอาจริงแล้วเปิดสามวันก็หมดแล้วมั้งเนี่ยเพราะมันอร่อยอะไรนะคะ ขอชิมก่อนเอ้ากล้ากล้าขอกล้าให้ ฝากตังก่อนนะ อ่ะเปิดเปิดให้หน่อย มันเป็นยังไงแล้วจะจิ้มกับอะไรล่ะ นิ้วเลยเหรอตุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ เอามาเอามานี่เอา พิสูจน์ อ่ะนี่เอานี้ตุ้ยก็ได้เนี่ยเอาตรงฝามันตุ้ยก็ได้อ่ะ เนี่ยเอาฝาตุ้ยเอออ่ะ อ่ะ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 เอาฝาตุ้ยเลยเออเออนั่นน่ะ เอาซิมซิมบอซิมบอ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่ได้แซ่บธรรมดานะแซ่บแซ่บ
เปิดปันเนี่ยแล้วคนนั้นล่ะชิมแล้วเป็นยังไงคะ แซ่บแซ่บพี่หลีบอ ซื้อบอ ซื้อ อะไรนะคะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท อย่าหาว่าแพงนะคะเพราะว่าทำจากปลากระดีล้วนนะฮะเออจะว่าแพงมันก็แพงนั่นแหละวะเฮ้ย ก็มันทำจากปลากระดีล้วนนะแม่คิดดูปลากระดีโลนึงได้กี่ตัวแม่ มีแต่น้ำเนาะเอออันนี้สับมีแต่เนื้อนะ เอออันนี้ หิวข้าวอ่ะ มีข้าวเหนียวไหมคะ อ่าไม่ไม่มีปลาอื่นค่ะมีแต่ปลากระดีเลยปลาวาฬไม่มีค่ะปลาปิรันย่าไม่มี โลมาไม่ใส่ค่ะ อ่ะโอเค อุ๊ย แกบอกว่าต่อราคาได้ไหมเดี๋ยวให้สามร้อยเลย รู้ด้วยความที่แกกินอร่อยเดี๋ยวเราขายด้านข้างเวทีตอนตั๊กแตนลงจบคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะยืนขายตรง ตรงนี้แถวๆรถ ที่ตั๊กแตนจอดด้วยแหละ เดี๋ยวใครที่ซื้อสินค้าซื้อปลาร้าสับของตั๊กแตนซื้อสินค้าของตั๊กแตนเนี่ยให้สิทธิ์ วี ไอ พี ได้ถ่ายรูปก่อนเลยนะคะโอเคไหม อ่าแต่ว่าใครไม่ได้ซื้อเนี่ยก็ให้ถ่ายนะคะแต่ว่ารอแป๊บเดียวให้ วี ไอ พี ก่อนดีไหมคะเออ เออ ฮะ แต่เอาร้านตั้งแล้วใช่ไหมไหนคะมองไม่เห็น อ๋ออยู่ข้างลำโพงตรงนี้ร้านตั้งแล้วนะคะอุ้ยคนลุมตึมเลยอะ เอายังเหรอคะ แม่ไปอุดหนุนตั๊กแตนหน่อยนะหิ้วมาแล้วมีแฟนๆเข้าไปในเพจน้องตั๊กแตนมาร้องเพลงเอาปลาร้าสับมาขายด้วยนะเดี๋ยวหนูก็ต้องหิ้วมาอย่าให้หนูหิ้วกลับนะแม่นะ โอเคน่ารักมากเดี๋ยวมา อ้าวนี่ไงแม่เขาขายตรงนี้ตรงตรงนี้มันเป็นกระปุกที่เปิดแล้วโน่นเลยโน่นเลยแม่ เอาแต่เอากระปุกนี้ เห็นไหมเอาใจยากไหม อ๋อแกเอาอันนี้อ๋ออ๋ออ๋อแกลองใจโอ้ตายแล้ว อุ้ยลุงนี้เปิดให้สักสิบกระปุกเนาะ สามร้อยไม่ทอนด้วยพะนะโอ้เนาะ อ่ะอ่ะขอบคุณมากนะคะแม่จ๋า ขอบคุณนะคะนาฬิกาสวย ขอบคุณค่ะอันหนึ่งสองสามปลาร้าบองแตนปลาร้าบองแตน น้ำพริกปลาร้าสับบองแตน ปลาร้าที่ทำจากปลากระดีอร่อยที่สุดในโลก กินแล้วอยากกินอีกกินอีกอยากกินแล้วอยากกินแล้วอยากกินอีกกิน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 แล้วก็กิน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 แซ่บแซ่บแซ่บแล้วก็แซ่บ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  กินข้าวสวยร้อนๆจบข้าวเหนียวร้อนๆกินกับไข่ต้มผักสดผักลวก ผักอะไรก็ได้ตามใจชอบ เป๊ะมากเลยอ่ะ ปรบมือดังๆด้วยค่ะน่ารักมากขอบคุณมากอาค่าปลาร้าไป อันนี้ไม่ต้องทอนใช่ไหมคะเนี่ยแกน่ารักแล้วใจดีดูสิ เออ ขออนุญาตนะคะอย่าว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้นะ